The Moment วันนี้นำเสนอเรื่อง เศรษฐกิจพ่นพิษแม่ค้าโอด แตงโมราคาตกต่ำยิ่งกว่าช่วงโควิดนะครับ ผู้ค้าพากันบ่นอุบ ของปลูกมาเจอต้นทุนแพงแล้ว ยังมาเจอภาวะขายสินค้าไม่ได้อีก เหมือนซ้ำเติม เตรียมขาดทุนเจ๊งกันระนาว พื้นที่ตลาดแตงโมโคกดอนหัน ตำบลดอนสมบูรณ์ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นตลาดขายแตงโมแหล่งใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน ที่ปีนี้อย่างที่เห็นผลแตงโมกระจายกองเป็นจุดๆ เพราะไม่มีคนซื้อ แม้แต่พ่อค้าคนกลางที่ปกติจะมารับซื้อไปก็เงียบหายจ้อย จนแม่ค้าที่เป็นทั้งเกษตรกรและผู้ค้าแตงโมมานานกว่า 30 ปีบ่นดังๆว่าตั้งแต่ขายแตงโมมาเพิ่งจะเจอภาวะแบบนี้ เพราะช่วงเกิดโควิด-19 แตงโมยังขายดีกว่านี้ ส่วนสาเหตุคาดมาจากเศรษฐกิจตกต่ำผู้แข่งขันไปทำการตลาดทางออนไลน์เพิ่มขึ้น หนำซ้ำราคาแตงโมทุกสายพันธุ์ก็ไม่สู้ดี เฉลี่ย 3-5 บาทต่อกิโลกรัม หรือลูกละ 20-30 บาท ถือว่าต่ำกว่าช่วงที่ผ่านมา ที่เคยมีราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ 5-7 บาท ปีนี้มะม่วงราคาร่วงหนักที่กรุงเทพที่ตลาดสะพานขาวพบว่าปีนี้ราคาร่วงหนักเกือบ 50% โดยเฉพาะมะม่วงเขียวเสวย ปีที่แล้วราคากิโลกรัมละ 60-70 บาท ปีนี้เหลือ 15-40 บาท มะม่วงน้ำดอกไม้นิยมกินกับข้าวเหนียวมูนก็ราคาตกจากกิโลกรัมละ 60 บาท เหลือแค่กิโลกรัมละ 15-20 บาท จนพ่อค้าแม่ค้าต้องปรับตัวลดการสต็อกสินค้าจากเดิม 100 ลัง เหลือ 70-80 ลัง เพื่อไม่ให้ขาดทุนเพิ่มขึ้น ส่วนมะม่วงพันธุ์อื่นๆ ราคาไม่เปลี่ยนแปลงจากเดิมมากนัก เช่น มะม่วงแก้วขมิ้น กิโลกรัมละ 25 บาท มะม่วงฟ้าสามพราน กิโลกรัมละ 20 บาท และมะม่วงแรด กิโลกรัมละ 32-35 บาท
โอ้ถูกจังเลยครับ <laughs> ปีกายมากเลยครับ ขายไม่ออกเศรษฐกิจไม่ดีครับปีกายยังพอขายได้ ปีนี้ได้เลยครับ
ช่วงนี้มันออกเยอะด้วยออกเองด้วยตามบ้านตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเราเก็บมาไปเรื่อยๆแล้วด้วยอากาศร้อนมันก็จะสุกสุกสุกไปเรื่อยๆมันก็ทำให้มันเน่าเสียหายได้ถ้าเกิดเราขายไม่ออกเราก็ต้องทิ้งค่ะราคาลดลงเยอะมากค่ะแล้วก็ถูกขายยากเพราะเศรษฐกิจก็เงียบด้วยค่ะ